สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอีสานร่มเย็นนะครับ ก็สำหรับวันนี้เองนะครับ ผมก็จะพามาอัปเดตนะครับต้นมะละกอที่ผมเคยปลูกเมื่อช่วงประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ตอนนะครับ ตอนกิ่งมะละกอแล้วก็เอานำมาปลูกตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย มะละกอเนี่ยก็เป็ดแล้วแหละนะครับ ผมก็มีการ เจริญเติบโตแล้วคงไม่ตายแล้วแหละนะครับแตกใบแตกกิ่งอะไรเรียบร้อยนะครับแตกกิ่งแตกใบนะครับแตกใบแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้มันออกดอกเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าดอกตัวนี้เนี่ยมันจะติดผลไหมนะครับ นะครับผมนี่ก็เป็นต้นมะละกอนะครับ ที่ผมตอนนั้นเนี่ยผมปลูกจากกิ่งตอนนะครับ ตอนที่ น่าจะคลิปช่วงโอ้ยนานนานอยู่พอสมควรครับประมาณ 4-5 เดือนแล้วแหละนะครับ ที่ผมตอนมะละกอแล้วนำมาปลูกนะครับ ก็ ใครที่ อยากรู้ว่ามีวิธีการตอนอะไรยังไงนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องอีสานร่มเย็นได้เลยนะครับ ผมก็คลิกที่ช่องนะครับ แล้วก็ลองไปค้นหาวิดีโอดูเนาะเพราะว่าวิดีโอของผมเนี่ยยังไม่เยอะนะครับผมก็อยู่ล่างๆหน่อยนะครับสำหรับการตอนกิ่งมะละกอนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ผมปลูกมาได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วแหละเนาะ 4-5 เดือนประมาณนี้ละมั้ง <laughs> ก็มาดูนะครับผมตอนนี้ดอกเริ่มมีดอกแล้วนะครับ ก็คือต้นมะละกอเนี่ยเตี้ยมากๆนะครับ ถ้าสังเกตดูตอนนี้คือผมนั่งนะ ถ้าเกิดว่าผมยืนนะครับ มันก็จะ ประมาณหัวเข่านะครับ ประมาณหัวเข่าผมพอดีเนาะ ตอนนี้คือมีดอกแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ผมผลดีของการ ใช้มะละกอกิ่งตอนก็คือว่าต้นของมันเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เราก็จะได้ ต้นแบบนั้นนะครับ ในการขยายพันธุ์ออกมาเนี่ยได้แบบนั้นจากต้นแม่นะครับ ผมก็คือเราได้ต้นแม่ที่ลูกดกแน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือขอแค่ต้นมันเริ่มให้มันแข็งแรงหน่อยนะตอนนี้ก็คือผมกลัวว่าถ้าเกิดว่ามันออกลูกเยอะๆนะครับ เพราะตอนนี้มันออกดอกแล้วนะครับ ถ้ามันออกลูกเยอะๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเนาะก็คือ ต้นมันรับน้ำหนักไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> ก็เป็นความฝันนะครับผมคิดว่า ผมอยากได้มะละกอต้นเตี้ยสัก 2-3 ต้น ตอนนี้ผมปลูกกิ่งตอนหลายต้นแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายต้น แต่ว่าต้นนี้ก็คือมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็อีก 2-3 ต้นเนี่ยปลูกแล้วเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลังแตกใบ เพราะว่ายังไม่มีดอกนะครับ เพราะว่าเพิ่งปลูกไปเมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ผมเดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเนาะสำหรับมะละกอที่ตอนกิ่งแล้วก็ปลูกนะครับ มาดูว่าผลผลิตผลลัพธ์ของมันเนี่ยมันจะโอเคไหมนะครับ ตอนนี้ก็คือ ถ้าเป็นต้นปกติก็ประมาณ 6-7 เดือนเนาะที่มันจะกว่าจะออกลูกนะครับ แล้วก็เราเดาทางไม่ได้ด้วยว่ามันจะออกลูกมาในรูปแบบไหนนะครับ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยเราแน่นอนนะครับ ถ้ามันเกิดเนี่ยมันออกลูกให้เราแน่นอนนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ต้น สังเกตดูเนาะอันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับก็เป็น ต้นมะละกอนะครับที่ปลูก กิ่งตอนเนาะก็ เตี้ยแค่นี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ <laughs> เนี่ยนะครับมันก็เพิ่งเกิดนะครับมันก็เพิ่งเกิดนะครับแตกใบไปสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะฮะ ก็จะเห็นว่าต้นมันเตี้ยมากๆเลยนะครับออกดอกแล้วนะครับออกดอกแล้วนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับกิ่งมะละกอนะครับที่ผมได้ทำการตอนนะครับแล้วก็นำมาปลูกนะครับมันก็จะประมาณนี้นะฮะ นะครับผมก็ยังไงนะครับผมก็ต้องขอฝากช่องอีสานร่มเย็นไว้ด้วยนะครับผมก็มีหลายๆคลิปนะครับผมที่ทำเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยนะครับผมก็มีเกี่ยวกับการเกษตรพื้นบ้านนะครับก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครมีปัญหาอะไรนะครับอยากสอบถามตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจอีสานร่มเย็นนะครับเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับมีปัญหาอะไรอยากสอบถามอะไรตรงไหนนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ